มีปืนใช้ปืนมีมีดใช้มีด
มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้าถ้าเรามาหนึ่งล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมันหนึ่งล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน
ขอให้พี่น้องนะครับตัดสินใจเอารถพุ่งชนมาเลยที่ไหนเจอที่ไหนพุ่งชนมาที่นั่นเลยครับ
โรงพยาบาลศิริราชสนามบินทำเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ค่ายทหารบ้านบุคคลสำคัญและศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระ
ถ้าพวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ
ไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน
นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจรัน